ดาบนิไดคิเทสึหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าดาบอาถรรพ์รุ่นที่สองดาบปีศาจรุ่นที่สองหรือดาบสะบั้นยักษ์รุ่นที่สองครับที่บอกว่าเป็นรุ่นที่สองนี่ก็เพราะว่าดาบรุ่นแรกรุ่นพี่ของมันก็คือดาบโชไดคิเทสึที่ก็จะเป็นดาบที่ถูกตีโดยช่างตีดาบที่มีชื่อว่าโคเทสึเช่นเดียวกันครับดาบต้องสาปเล่มนี้เป็นดาบเล่มสุดท้ายที่ถูกตีขึ้นโดยปรมาจารย์ช่างตีดาบอย่างโคเทสึต่อมานิไดคิเทสึเนี่ยก็ได้ถูกส่งมอบให้กับเทนงูยามะหรืออดีตโชกุนอย่างสุกิยากิผู้ที่เป็นลูกศิษย์ของเขานั่นเอง โดยถึงแม้ว่าจะเป็นมรดกจากอาจารย์ผู้ล่วงลับแต่ตัวของสุกิยากิก็เกรงกลัวดาบเล่มนี้เช่นกันครับด้วยความที่มันเป็นดาบต้องสาปนะครับผู้ที่ได้รับเลือกโดยดาบเล่มนี้เนี่ยก็จะต้องได้พบกับอันเป็นไปจนสุกิยากิก็ได้เก็บนิไดคิเทสึเล่มนี้เอาไว้บนผนังบ้านที่สูงมากๆในบ้านของเขานั่นเองครับแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ดึงดูดให้กับลูฟี่สังเกตเห็นออร่าที่แผ่ออกมาจากตัวของดาบแล้วก็ได้เอื้อมไปหยิบพกมันไปด้วยนั่นเองครับลักษณะภายนอกของดาบเล่มนี้ก็จะมีความสวยงามเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สีม่วงเป็นหลักประดับด้วยสีทองที่ด้ามจับและกระบังดาบเราจะได้เห็นตอนที่ลูฟี่ใช้ดาบเล่มนี้เอามาปู้ยี่ปู้ยำในการต่อสู้กับแก๊งของฮอว์กินครับจัดว่าเป็นการใช้ดาบที่เสียของสุดๆจนโอตาคุดาบอย่างโซโลเห็นแล้วเนี่ยก็แทบจะใจสลายกันไปเลยครับ